สวัสดีค่ะทุกคนครูวันเองอะนะคะ เนื่องจากว่ามีคนถามครูมา บอกว่าเนี่ย เวลาที่เราเขียนนิยายอะเราควรที่จะเผยแพร่ไหม หรือว่าเขียนให้มันจบไปก่อนอย่างเงี้ยนะคะ ครูก็เลยบอกว่า คุณต้องตัดสินใจให้กับนิยายเรื่องนั้นของคุณค่ะ คุณต้องเห็นภาพจบของมันอะว่ามันสำเร็จแบบไหน คุณเห็นมันตีพิมพ์กับสำนักพิมพ์ได้เผยแพร่ หรือคุณเห็นมันเป็นอีบุ๊กหรือคุณเห็นมันเป็นนิยายติดเหรียญคุณต้องจบก่อนกับตัวเองอะคุณต้องตัดสินใจให้กับนิยายเรื่องนั้นตั้งแต่แรกเลยว่า คุณจะทำยังไงกับมัน มันจะไปสำเร็จด้านไหนนะคะ แล้วพอคุณ ตัดสินใจได้นะ สมมุติว่าคุณตัดสินใจว่าจะทำเป็นอีบุ๊ก คุณก็ต้องวางแผนให้มันว่า ถามว่าอีบุ๊กอะลงเผยแพร่ก่อนดีไหม ดีตรงไหน ดีตรงหาลูกค้า ดีตรงหาลูกค้า เผยแพร่อย่างรีดอะไรอะรีดอะไรเนี่ยเขาก็แบบว่ามีพื้นที่ให้เราลงใช่ปะ แล้วก็พอจบอะเราก็สามารถที่จะขายที่เว็บได้เลยถูกปะเหมือนกับเป็นการเรียกลูกค้าค่อยๆลงทีละตอนละตอน แล้วก็ ประกาศขาย ประกาศว่าเนี่ยเราลงขายเป็นรูปแบบอีบุ๊กแล้วนะอย่างเงี้ยก็ได้ หรือเราวางแผนว่าเราจะเขียนให้จบ แล้วเราก็ออกเป็นอีบุ๊กเป็นเล่มเลยก็ได้ อันนี้ครูไม่ได้คิดว่ามีความแตกต่าง เพราะว่ายิ่งคุณออกต้นฉบับบ่อยอ่ะคุณก็มีแฟนคลับเอง หรือว่าคุณจะหาแฟนคลับด้วยการ ลงรายตอนเนี่ยก็ได้ อันนี้แล้วแต่คุณเลยที่คุณจะวางแผนได้ทั้งหมดนะคะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าจะลงเป็นนิยายติดเหรียญมันก็มีทางเดียวคุณต้องลงรายตอน แล้วคุณต้องลงสม่ำเสมอ แล้วคุณจะมาแบบว่าอะไรนะขี้เกียจลงเว้นอะไรเงี้ยไม่ได้ คุณต้องมีความสม่ำเสมอในการลงนิยายนะคะ ถ้าคุณมีความสม่ำเสมออะและอีตอนที่แบบว่าเด็ดๆคุณก็ติดเหรียญไว้ติดเหรียญไว้เงี้ยโอกาสที่คุณจะทำเงินจากมันเนี่ยก็มีสูง ส่วนอีกแบบนึงส่งสำนักพิมพ์ สำหรับการส่งสำนักพิมพ์อะ คือสำนักพิมพ์มันมีหลายแบบนึกออกปะ บางสำนักพิมพ์อะเขาก็จะรับเฉพาะต้นฉบับที่ไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อนเลย ในขณะที่บางสำนักพิมพ์อ่ะเขาให้เผยแพร่ได้แต่ไม่จบนะ โดยปกติแล้วอ่ะ สำนักพิมพ์ที่ให้เผยแพร่จนจบแล้วค่อยเอามาตีพิมพ์อ่ะ ครูยังไม่เคยเจอ โดยมากอ่ะมันจะต้องบางที่เขาก็กำหนดว่าลงไม่เกิน 70% บางคนเขาก็บอกว่าบางที่เขาก็บอกว่าโอเคเอาแค่ยังไม่จบขอแค่ยังไม่จบใช้ได้ ถ้าคุณเล็งสำนักพิมพ์ที่เขาบอกว่าไม่รับต้นฉบับที่เผยแพร่แล้ว อย่างเงี้ยคุณก็ต้องเก็บเอาไว้เขียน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 ให้จบจบแล้วค่อยเอาไปส่งเขานะคะดังนั้นเนี่ยคุณต้องวางแผนคือส่วนตัวครูมองอย่างนี้นะว่าสมัยก่อนสมัยเนี้ยมันไม่เหมือนกันสมัยก่อนคุณไม่มีทางเลือกนึกออกปะ สมัยก่อนคุณไม่มีช้อยอ่ะคือคุณมีทางเดียวคุณต้องแบบเอาให้จบแล้วก็ต้อง ถูกใจสำนักพิมพ์อ่ะ แล้วคุณก็เอาไปส่งคือมันไม่มีทางเลือกแล้วมันมีแค่นี้จริงๆนึกออกไหมในขณะที่เดี๋ยวนี้มันมีติดเหรียญมันมีอีบุ๊กมันมีขายหน้าเพจอะจะพิมพ์เองขายหน้าเพจเงี้ย ถ้าคุณวางแผนจะพิมพ์เองขายหน้าเพจอะ คุณก็ลงรายตอนที่หน้าเพจคุณอะ ถ้าคุณจะ ขายอะไรนะ ถ้าคุณจะพิมพ์เองขายเองหน้าเพจคุณอะ คุณก็ลงรายตอนในเพจคุณไงให้คนติดอะแล้วก็ ขายที่หน้าเพจของคุณเลยถ้าคุณทำเพจมาถูกปะ เห็นปะคือมันมีหลายหลายวิธีการเหลือเกินนะที่คุณจะขายหนังสือในสมัยเนี้ยดังนั้นครูมองว่าขั้นแรกอะครูยังยืนยันคำเดิมว่า start with the end in mind แปลว่าคุณเห็นภาพจบของนิยายของคุณซะก่อนว่าพอมันจบแล้วมันสำเร็จแบบไหนมันสำเร็จในทิศทางใดมันปรากฏกายในทิศทางใดมันเผยแพร่แบบไหนถ้าคุณเห็นภาพจบอ่ะคุณก็จะตั้งต้นได้ว่าคุณจะทำยังไงกับมันคุณฟังคำนี้ครูให้ดีนะ ใดๆในโลกอ่ะสิ่งสำคัญคืออะไรรู้ป่ะคุณต้องมีเป้าใหญ่ นิยายเล่มนี้จะเผยแพร่ที่ไหนอ่ะมันเป็นเป้าเล็ก เป้าใหญ่คือภาพจบภาพความสำเร็จ ในชีวิตของคุณมันเป็นยังไงคุณเห็นหน้าตาชีวิตของคุณเป็นยังไงคุณเห็นตัวเองเป็นยังไงในภาพจบแห่งความสำเร็จของคุณอ่ะอีความสำเร็จของคุณหน้าตาเป็นยังไงถ้าคุณมองว่าคุณเป็นนักเขียนที่แบบได้ไปงานหนังสือได้แจกลายเซ็นได้ขึ้นเวทีอันเนี้ยคุณก็ต้องทำไงอ่ะคุณต้องส่งสำนักพิมพ์ดังนั้นอีเป้าเล็กอ่ะเป้าเล็กๆของคุณอ่ะมันต้องสนองเป้าใหญ่ ถ้าคุณมีเป้าใหญ่ภาพจบความสำเร็จในชีวิตของคุณคือการได้ไปขึ้นเวทีงานหนังสืออะนะ อีเป้าเล็กของคุณก็แสดงว่าคุณต้องส่งสำนักพิมพ์นั่นก็คือนิยายทุกเล่มของคุณคุณวางแผนให้มันส่งสำนักพิมพ์ถูกปะล่ะใช่ไหมล่ะนะ แต่ถ้าเกิดว่าภาพสำเร็จสุดท้าย ภาพสำเร็จสุดท้ายของชีวิตคุณอะ คือการที่คุณอะไรเป็นนักเขียนโด่งดังมีแฟนคลับแห่ห้อมเนี่ย เป็นอิสระทางด้านการเงินและเวลาแล้วคุณก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องไปงานหนังสือหรือไปไหนไม่ต้องมีเล่มก็ได้แต่มีแฟนคลับ 3-4 แสนเงี้ย อ่ะงี้ทำไงอ่ะคุณก็ต้องไปคิดแล้วว่า เป้าเล็กอะที่จะส่งเสริมเป้าใหญ่ของคุณอะคืออะไร คืออีบุ๊กไหม คือนิยายติดเหรียญไหม คือการมีเพจไหม การมีเพจคือการมีตัวตนนะ การมีเพจคือการมีตัวตนในโลกออนไลน์ค่ะ อย่างเงี้ย คุณเห็นภาพสำเร็จสุดท้ายของชีวิตคุณเป็นแบบนี้ คุณก็ตัดสินใจได้แล้วว่า โอเคไอ้นิยายของคุณจะทำเป็นอีบุ๊ก คุณจะทำเพจ คุณจะแบบว่าไงอะ สร้างคุณค่า ทำให้ตัวเองเปล่งประกายอย่างเงี้ย อันเนี้ยเห็นปะ ทำเอง การตลาดเอง ฉันโปรโมตตัวเอง อย่างเงี้ย เนี่ย คุณต้องเห็นก่อนนะ คุณต้องเห็นเลยว่าภาพสำเร็จสุดท้ายในชีวิตคุณอะมันคืออะไร แล้วคุณค่อยเอาไอ้เป้าเล็กๆอะเป้าเล็กทุกเป้าอินิยายทุกเล่มของคุณอะมันต้องมาสนองเป้าใหญ่ของคุณ เป้าเล็กใดๆก็ตามที่ไม่สนองเป้าใหญ่ ไม่ต้องเอา ไม่ต้องทำ โอเคไหม เนี่ย คุณรู้เปล่าว่าเวลาครูพูดอะไรทำนองเนี้ยนะ ในคลิปนะ แล้วสักพักเนี่ย โดยเฉพาะทางหน้าเพจเนี่ย สักพักจะมีลูกศิษย์ที่เรียนคลาสสูตรลับสำเร็จใน 3 เดือนมาคอมเมนต์ว่าอย่างนี้ต้องเรียนคลาสสูตรลับสำเร็จใน 3 เดือนค่ะ ลูกศิษย์ครูไม่ได้ได้ผลประโยชน์ใดๆเลยนะ ที่เขาโพสต์หรือเขาคอมเมนต์แบบนั้นอะเพราะว่าเขารักคุณ เขาอยากให้คุณได้รับในสิ่งที่ดี ในสิ่งที่จะช่วยให้คุณสำเร็จลุล่วงแบบติดเทอร์โบติดจรวดอะนะ ดังนั้นเนี่ยครูบอกเลย ว่าคลาสสูตรลับสำเร็จใน 3 เดือนนะมันไม่ใช่คลาสธรรมดา แล้วมันไม่ใช่คลาสของคนธรรมดา มันเป็นคลาสของคนวิเศษ เป็นผู้วิเศษอะเป็นคนพิเศษ <laughs> ไม่ได้หมายความว่า นั่งเสกแล้วก็แบบว่าไม่ทำอะไรเลยไม่ใช่นะ มันเป็นการ ตั้ง navigator ตั้งลำล่อง เขาเรียกว่าคล้ายๆกับคุณตั้งGPS อะนะ ตั้ง GPS แล้วคุณก็เดินดุยปุ๊บเดียวถึงเงี้ย แล้วมันก็ไม่ใช่แค่การตั้ง GPS ธรรมดา แต่มันคือการเพิ่มแรงเหวี่ยงค่ะ คุณเห็นยอดเขา คุณเดินทีละก้าวละก้าวอ่ะ มันนานใช่ปะล่ะ แต่ถ้าคุณมีพลัง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พลังเสริมอ่ะ ที่จะเหวี่ยงคุณวุบขึ้นไปบนยอดเขาในเวลาแค่3 เดือนอ่ะ สำเร็จใน3 เดือนอ่ะ ดีไหมล่ะ เอาไหมล่ะ มันเป็นพลังภายในพิเศษ <laughs> มีลูกศิษย์ของครูคนนึงน่ารักมากเลย เขาบอกว่า อะไรนะ มันมีประโยคนึงที่ครูพูดอะแล้วมันติดจิตเขาเลยก็คือคำว่า คุณรู้แล้วแหละ คุณอะไม่ได้มีปัญหาเรื่องการเขียน คุณมีปัญหาเรื่อง mindset ลูกศิษย์ครูคนนี้บอกว่าโหคำพูดนี้คำพูดแบบว่าอมตะเป็นคำพูดที่แบบคือมันติดจิตเขาเลยอะแล้วเขามาลงเรียนสูตรลับสำเร็จใน3 เดือนเลยเขาบอกว่า ไม่เรียนไม่ได้จริงๆแล้วคุณรู้ป่าวว่าสูตรเนี้ย คนสำเร็จไม่รู้เท่าไหร่อะลูกศิษย์ครูในคลาสนะรู้ป่ะ คุณรู้ป่ะว่า จริงๆสูตรลับมันสำเร็จใน3 เดือนแต่เขาบอกว่าเดือนเดียวก็สำเร็จแล้วค่ะครูอะ เขาเขียนผลลัพธ์ให้ครูเขาบอกครูว่า เดือนเดียวก็สำเร็จแล้วค่ะครูแล้วครูก็เลยว่าไปเปิดดูย้อนในคลาสอะครูไปเปิดดูย้อนในคลาสว่าเฮ้ยเขาตั้งเป้าอะไรเขาตั้งเป้าเอาเงิน 100,000 บาทจากการเขียนนิยายค่ะ แล้วเขาบอกว่าเขาสำเร็จใน1 เดือนค่ะโอ้ยอันนี้สุดแบบ ครูดีใจมากค่ะคือกรี๊ดเลยอ่ะ อ๋อส่งลูกศิษย์ถึงฝั่งกรี๊ดได้ค่ะ <laughs> คือกรี๊ดได้ดีใจได้นะคุณก็เหมือนกันนะคุณรู้ป่ะเวลาที่คุณเห็นใครที่ได้ดิบได้ดีได้ผลลัพธ์เนี่ยนะ คุณจะต้องทำไมคุณต้อง ดีใจคุณต้องกรี๊ดคุณต้องกระโดดโลดเต้นแล้วเพราะมันคืออะไรมันคือการแบบว่าดึงดูดอ่ะเขาเรียกว่าดึงดูดพลังงานเสพพลังงานอ่ะ คือเขาทำได้เราก็ทำได้เหมือนกันถ้าคุณยินดีในความ สำเร็จของคนอื่นความสำเร็จของคุณก็จะมาถึงในเร็ววันเหมือนกันคุณรู้ป่ะเพราะว่าพลังงานดีๆแบบเนี้ยมันผลักคืออ่ะรถอะนะมันใช้อะไรขับเคลื่อนน้ำมันใช่ป่ะ แต่มันจะดีแค่ไหนถ้าคุณใช้พลังงานนิวเคลียร์แล้วคุณคิดว่าคุณจะไปเร็วกว่ารถที่แบบใช้น้ำมันแค่ไหนอะ ใช่ป่ะ การที่คุณดีใจเห็นคนอื่นสำเร็จคุณดีใจแบบ เหมือนเราได้เองคิดว่าเราได้เองประหนึ่งเราได้เองเงี้ย คุณติดเทอร์โบเลยนะ คุณติดเทอร์โบเลยนะแต่นั่นยังไม่ใช่สูตรลับที่ครูสอนในคลาสค่ะ อันนี้สุดยอดกว่าเพราะว่าผลลัพธ์ที่มันให้กับเราอ่ะมันมากมายมหาศาลมันกว่ามันสมกับคำที่พูดว่าจ่ายไปเท่าไหร่อ่ะยิ่งได้รับคืนมา100 เท่าพันทวีอ่ะต้องใช้คำนี้เลยอ่ะ แล้วลูกศิษย์ครูที่แบบเรียนคลาสนี่ก็โอ้โหแบบ สำเร็จลุล่วงพุ่งพุ่งพุ่งปี๊ดปี๊ดปี๊ดเหมือนติดจรวดแทบทุกคนคนที่ทำดีกว่าคนที่ทำดีกว่านั่งเรียนเฉยๆไม่ลงมือทำไม่เกิดอะไรนะแต่ถ้าเรียนแล้วไปทำอ่ะเกิดผลสำเร็จสมประสงค์สมความคาดหมาย ทุกคน ทุกคนคุณอันนี้สุดแล้วสุดในสุดแล้วนะ ครูคะครูจะให้โปรโมชั่นเหรอคุณฟังดีๆนะคุณฟังดีๆนะ ครูอ่ะวันที่25 ธันวาคมวันคริสต์มาสเวลา 17.00 น.ครูจะแจกของขวัญจะจับฉลากแจกของขวัญมีทั้งของขวัญที่เป็นของอ่ะที่เป็นของขวัญอ่ะเนี่ยอันนี้ เนี่ย เป็นของขวัญกล่องๆเนี่ยค่าไปรษณีย์ฉันก็ส่งเองนะจ๊ะนะมาจับฉลากเล่นกันโอเคไหมจับฉลากเล่นแต่ว่าได้ของจริงคือก็จะมีของแบบเนี้ยตอนนี้เริ่มลงมือห่อมั้งละ <laughs> ก็จะห่อไม่ทันเหมือนกัน นะแบบเนี้ยมี แล้วก็จะมีเป็นบางคนเวลาจับอาจจะได้เป็นส่วนลดคลาสเรียน ใครเล็งคลาสไหนไว้นะมาคุณถ้าคุณฟังที่ YouTube คุณมาที่หน้า เพจครูวัลภ์ปั้นนักเขียนพลังบวกแอนหนังสือเสียงถูกลิขสิทธิ์เนี่ยนะ เพจนี้เนี่ยนะคะคือหน้าเพจ ครูปักหมุดไว้ตรงข้างหน้าเลยว่าคลาสเรียนมีอะไรบ้างคุณไปเล็ง ไว้ก่อนคุณไปเล็งคุณพุ่งเป้าอ่ะทำไมครูทำอย่างนี้ตาที่สามนี่ไม่ใช่ขำอะไรนะที่ครูบอกว่า แบบถ้าคุณโฟกัสอ่ะเหมือนคุณใช้พลังตาที่สามอ่ะ ครูว่าคุณได้ว่ะ คุณได้คุณอยากได้คอร์สไหนราคาเท่าไหร่อ่ะ คุณเพ่งไว้เลยคุณเล็งไว้เลยโอเคไหมแล้วเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันนะคะครูว่าคุณได้สมประสงค์อยู่แล้ว อะไรที่คุณอยากได้อะไรที่มันเป็นของคุณอ่ะมันจะมาในเวลาที่ใช่ ที่สุดและดีที่สุดและเหมาะสมที่สุดสำหรับคุณดังนั้นครูว่าวันที่ 25 ธันวาเนี่ยจะมีเจ้าของคอร์สหลายคนได้กลับบ้านได้กลับเข้ามาอยู่ในคอร์สทำไมครูใช้คำว่ากลับคือเขาเป็นเจ้าของคอร์สอยู่แล้วไงเนอะเขารอแค่ จังหวะเวลาโอกาสอะ วันที่ 25 เนี่ยจะได้จังหวะนั้นกันหลายคนแล้วจะได้เป็นเจ้าของคอร์สที่เล็งไว้กันหลายคน ทุกคนดีว่ะจะได้เป็นเจ้าของที่เล็งไว้หวังไว้คาดไว้ทุกคน แล้วเขาก็จะได้รู้สึก ว่าเหมือนเขาได้กลับบ้านเลยได้เรียนคลาสที่เขาเป็นเจ้าของอ่ะมันเหมือนได้กลับบ้านนะโอเคไหม แล้ว ใครฟังครูพูดไม่เข้าใจ <laughs> ใครฟังครูพูดไม่เข้าใจว่ากลับบ้านอะไรคะคุณลองดิถ้าคุณได้เรียนคลาสที่คุณเล็งไว้อะแล้วมันก่อประโยชน์ให้กับคุณอะแล้วมันก่อความสามารถก่อศักยภาพที่คุณใช้ไม่หมดอะ คุณเอาไปหาเงินได้ทั้งชีวิตไม่มีที่สิ้นสุดเสมือนสมบัติตักไม่พร่องอะ มันเติมเต็มข้างในจิตใจคุณอะคุณจะรู้สึกเหมือนได้กลับบ้านจริงๆนะคะ ทีนี้ เอาเป็นว่ามาแล้วกันวันที่ 25 ธันวาคม 17.00 น.ที่หน้าเพจครูจะจับฉลากนะครูจับเองแหละครูจับให้บางคนก็อาจจะได้เป็นของขวัญบางคนก็อาจจะได้เป็นส่วนลดคลาสเรียนวันนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขประสบความสำเร็จทุกอย่างทุกประการเลยจ้าโอเคไหมไปแล้วนะคะทุกคนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย